วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Kawasaki Z สี่ร้อย รถ เน็กเก็ตไบค์ คลาสกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน น้ำหนักเบาและการควบคุมที่เป็นมิตรกับผู้ขี่ทุกระดับ ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นจนถึงคนที่อยากได้รถสปอร์ตใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน Z สี่ร้อย เป็นหนึ่งในตระกูล Z ที่สืบทอด ดี เอ็น เอ ความแรงจาก Kawasaki มาแบบเต็มตัวแต่ถูกปรับให้เข้าถึงง่ายมากขึ้นทั้งเรื่องกำลังเครื่องยนต์และท่าทางการขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Kawasaki Z สี่ร้อย มาในแนว Sugomi ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Z เส้นสายตัวรถคมเข้มดูดุดันตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ให้ลุคสปอร์ต dark dark ถังน้ำมันดีไซน์กล้ามเนื้อชัดเจน ให้ความรู้สึกแข็งแรงและปราดเปรียวในเวลาเดียวกัน ช่วงท้ายรถยกสูงเล็กน้อยเสริมความสปอร์ตแบบเน็กเก็ตไบค์ยุคใหม่ใครที่ชอบรถทรงเท่ดิบแต่ยังดูทันสมัย Z สี่ร้อย ตอบโจทย์ได้ดีมาก ในด้านเครื่องยนต์ Kawasaki Z สี่ร้อย มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่ลื่นไหลและตอบสนองไวตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจเสียงเครื่องมีเอกลักษณ์แบบสปอร์ตไม่ดังเกินไปแต่เร้าใจพอสมควรจุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้คือความนุ่มนวล ขี่ในเมืองไม่กระตุกและยังสนุกเมื่อเปิดคันเร่งบนทางโล่งหรือทางโค้ง ฟีลลิ่งการขี่ของ Z สี่ร้อย ถือว่าเป็นมิตรอย่างมากท่านั่งไม่ก้มมากเกินไป แฮนด์กว้างควบคุมง่ายน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเบาทำให้การเลี้ยวการมุดในเมืองหรือการกลับรถทำได้สะดวกเหมาะกับทั้งผู้ที่เพิ่งขยับจากรถเล็กขึ้นมาและผู้ที่มีประสบการณ์แล้วแต่ต้องการรถที่ขี่สบายในทุกวัน ช่วงล่างถูกเซตมาให้บาลานซ์ดี ซับแรงสะเทือนได้ดีทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระเล็กน้อย ระบบเบรกของ Kawasaki Z สี่ร้อย ให้ความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกฉุกเฉินหรือถนนลื่น การเบรกทำได้มั่นคงระยะเบรกไม่ยาวจนเกินไปเหมาะกับการใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ทำให้ผู้ขี่รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับรถแรงระดับนี้ หน้าจอแสดงผลของ Z สี่ร้อย เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและไฟเตือนต่างๆการจัดวางอ่านง่ายแม้ขี่กลางแดดหรือกลางคืนถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานไม่ซับซ้อนและดูทันสมัยตามสไตล์รถสปอร์ตเน็กเก็ต ในด้านการใช้งานจริง Kawasaki Z สี่ร้อย ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลาย จะขี่ไปทำงานขี่เที่ยวระยะใกล้ถึงกลางหรือออกทริปกับเพื่อนก็ทำได้สบาย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ในระดับที่รับได้สำหรับรอเรือถอถุง สี่ร้อย ซีซี ไม่กินน้ำมันจนเกินไปค่าดูแลรักษาก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้มา โดยรวมแล้ว Kawasaki Z สี่ร้อย เป็นรถ เน็กเก็ตไบค์ ที่ผสมผสานความแรง ความเท่และความขี่ง่ายไว้ได้อย่างลงตัว เหมาะกับคนที่อยากได้รถสปอร์ตที่ไม่ต้องก้มมาก ขี่สบายแต่ยังให้ความสนุกทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ถ้าคุณกำลังมองหารถคลาส สี่ร้อย ซีซี ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังมีคาแรคเตอร์ดุดันสไตล์ Kawasaki Z สี่ร้อย คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Kawasaki Z สี่ร้อย รถ เน็กเก็ตไบค์ คลาสกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน น้ำหนักเบาและการควบคุมที่เป็นมิตรกับผู้ขี่ทุกระดับ ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นจนถึงคนที่อยากได้รถสปอร์ตใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน Z สี่ร้อย เป็นหนึ่งในตระกูล Z ที่สืบทอด ดี เอ็น เอ ความแรงจาก Kawasaki มาแบบเต็มตัวแต่ถูกปรับให้เข้าถึงง่ายมากขึ้น ทั้งเรื่องกำลังเครื่องยนต์และท่าทางการขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Kawasaki Z สี่ร้อย มาในแนว Sugomi ดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล Z เส้นสายตัวรถคมเข้มดูดุดันตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ให้ลุคสปอร์ต dark dark ถังน้ำมันดีไซน์กล้ามเนื้อชัดเจน ให้ความรู้สึกแข็งแรงและปราดเปรียวในเวลาเดียวกัน ช่วงท้ายรถยกสูงเล็กน้อยเสริมความสปอร์ตแบบ เน็กเก็ตไบค์ ยุคใหม่ ใครที่ชอบรถทรงเท่ดิบแต่ยังดูทันสมัย Z สี่ร้อย ตอบโจทย์ได้ดีมาก ในด้านเครื่องยนต์ Kawasaki Z สี่ร้อย มาพร้อมเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่ลื่นไหลและตอบสนองไวตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง การ